สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วนะฮะวันนี้มาลองโปรแกรม Streaming ครับผมโดยใช้ StreamYard นะฮะก็เพิ่งลองมาเล่นดูฮะก็ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับไม่รู้ว่ามันขึ้น Streaming หรือขึ้นไลฟ์หรือเปล่านะฮะก็อันนี้ถือว่าเป็นการ test ละกันนะฮะว่าเอ้ยภาพมันคมชัดดีหรือเปล่านะฮะก็อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test share screen ดูนะฮะก็ สมมติ อันนี้ปกติก็จะเป็นหน้าจอปกติเนาะเวลาที่คุยกันนะแต่ว่าถ้า share screen เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอย่างที่บอกฮะทุกคนเห็นหรือเปล่านะอันนี้ผมลองใช้โปรแกรม Streaming ดูนะปึ๊บ แสดงว่ามีคนเห็นฮะสวัสดีคุณเอพีเดี๋ยวผมขอ test อย่างหนึ่งนะฮะ นี่เป็นไงบ้างเห็นไหมผมเอาคอมเมนต์คุณ AP Family ขึ้นนะฮะ เห็นกันไหมครับว่ามันมีคอมเมนต์ขึ้นที่ว่าสวัสดีแอดมินหนอนนะฮะ นะ นี่อ่ะไหนลองดูของคุณโจเซฟสิ โจเซฟ คุณโจเซฟบอกว่าจอชัดมากครับ คุณเชยังไม่ตายบอกว่าเห็นครับ เป็นไง <laughs> ดูน่าสนุกดีนะตัว Streaming อันนี้นะฮะก็ถ้ามันโอเคเนี่ยเดี๋ยว อีกหน่อยน่าจะ เอามาใช้เวลาไลฟ์คุยกันเพราะว่านอกจากที่เนี่ยเราจะเห็นหน้าค่าตากันเต็มๆใช่ไหมปุ๊บมันสามารถที่จะสวิตช์หน้าจอไปดูหน้าจออย่างอันเนี้ยผมเปิดเว็บของลิเวอร์พูลอยู่เข้าใจว่าทุกๆคนก็น่าจะเห็นหน้าจอเดียวกันเนาะ ก็เนี่ยสมมติว่าบางทีผมเปิด ผมเห็นหลายๆที่ทำผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ Streaming อันไหนนะอย่างอันนี้ผมเปิดหน้าเว็บของลิเวอร์พูลนะครับผมก็ลองดูว่าอ่ะอย่างตอนเนี้ย มีข่าวลิเวอร์พูลอะไรบ้างนะฮะก็จริงๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะก็อย่างของลิเวอร์พูลก็จะมีแค่เนี่ยแดนนี่เมอร์ฟี่มาบอกว่าอุ้ยลิเวอร์พูลชุดนี้มันแบบ นิยามมาสองคำเลยแบบมันเป็นผู้หิวกระหายแล้วก็เป็นทีมที่มีระบบวินัยแบบสุดยอดมากเลยนะฮะแล้วก็ข่าวอื่นๆที่มีกับลิเวอร์พูลตอนนี้นะ อย่างเช่นเขาก็เขียนมาอย่างเช่นในห้องแต่งตัวเนี้ย บรรยากาศระหว่างพักครึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ผมเข้าไปอ่านคร่าวๆเขาก็จะบอกประมาณว่ามีเวลาให้แค่ประมาณ 5-6 นาทีเท่านั้นเองนะที่จะ brief แท็กติกกลยุทธ์ที่เก็บข้อมูลมาจากในครึ่งแรกครับไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนนะเพื่อที่จะปรับปรุงทีมให้เล่นในครึ่งหลังครับก็รวบรวมโดยทีมผู้ช่วยโค้ชของเจอร์เก้นคล็อปนั่นเองนะฮะส่วนข่าวนักเตะอื่นที่เห็นมีก็จะมีข่าวของติโมแวร์เนอร์นั่นแหละที่อย่างของเว็บโกหรือเว็บ เอ็กโคลิเวอร์พูลเอ็กโคก็บอกว่าเหมือนติโมแวร์เนอร์เนี่ยไม่อยากจะย้ายไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกนะถ้าอยากจะไปเล่นก็อยากจะท้าทายการไปเล่นที่นอกประเทศครับซึ่งลิเวอร์พูลก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนั้นนะฮะแล้วก็มีข่าวกับทางเฟอร์แรนตอเรสครับมิดฟิลด์ของบาเลนเซียนะฮะวัย 20 ปีแล้วก็รวมไปถึงคูลิบาลี่ของ กองหลังของทางนาโปลีนะฮะ นั่นแหละฮะก็ อันนี้นี่แป๊บนึง คุณ A&P บอกว่าเพจของคุณเจนวิทย์ก็ทำแบบนี้ครับ คือผมอ่ะเพิ่งแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นโปรแกรมคล้ายๆอะไรนะ OBS จำชื่อเต็มไม่ได้ครับแต่ว่าเหมือนตอนนี้มันมีพวกแอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยให้เรา Streaming ง่ายขึ้นนะอย่างอันนี้ผมลองใช้ตัวStreamYard เนาะก็คือผมอ่ะเห็นคุ้นๆเหมือนกับถ้าใครเคยดูช่อง The Money Coach ครับผมก็ดูช่องนั้นแล้วผมว่าเอ้ย มันเจ๋งดีว่ะผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เว็บนี้ในการทำ Streaming หรือ stream หรือการไลฟ์ ให้เพื่อนๆได้ฟังเพราะว่าหนึ่งมาสามารถโชว์เว็บให้ได้ด้วยแล้วก็สมมุติถ้าผมมีสกรีนหรือแบบมีโปรแกรมอยากแชร์เนี่ยผมก็ขึ้นหน้าจอโชว์เพื่อนๆได้เลยเนาะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เราได้คุยกันดูมีมิติมากขึ้นกว่าสมัยก่อนที่แบบจะมาเห็นแค่หน้าเดิมๆแบบอย่างนี้นะฮะก็มันคงจะ สนุกน่าคงจะดีมากขึ้นเนาะ สวัสดีคุณเมย์ครับเป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคน นะฮะคุณวุฒิการบอกว่าเสียงชัดมากครับโอ้ขอบคุณมากๆฮะก็วันนี้อย่างที่บอกฮะช่วงนี้หลายๆคนก็ยังหยุดอยู่หรือเปล่าครับผมคือวันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะผมก็เลยมาขอทดสอบโปรแกรมการ Streaming นิดนึงนะฮะก็หลังจากนี้คงจะมีเรื่องมาหา เรื่องมาพูดคุยกับเพื่อนๆมากขึ้นนะฮะก็น่าจะ ทำให้ ช่องนี้กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นหลังจากช่วงที่ผ่านมาคือพอไวรัสมาปุ๊บผมก็หายหัวไปแล้วก็ไปทำงานอย่างเดียวเลยฮะก็แทบจะไม่ได้แตะเรื่องบอลเลยเพราะว่ากลับมาอ่านข่าวแล้วมันก็คือสำหรับตัวผมเองผมว่าข่าวแม่งก็ข่าวเดิมๆนะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆมามันก็วนเล่นแบบเดิมๆย้อนกลับไปแล้วก็ส่วนมากก็ถ้าดูในเว็บของแต่ละสโมสร เขาก็จะเอาข้อมูลแบบ ข้อมูลเก่าๆคลิปเก่าๆแล้วก็สถิติเก่าๆมาให้ดูผมก็ดูวนไปวนมา <laughs> ผมก็เบื่อเหมือนกัน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะหาเรื่องฟุตบอลมาคุยหรือถ้าใครอยากคุยเรื่องอื่นๆก็บอกผมได้นะผมก็คุยได้ทุกเรื่องครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ นะ บอลมันก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรมากสักเท่าไหร่ครับซึ่งข่าวที่ออกมาหลายๆคนก็คงคาดเดาได้และอย่างเช่นแบบ ลีกเอิงจะหยุดลีกเอิงตัดจบหรือแบบพรีเมียร์ลีกจะเล่นต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบเรื่องเดิมๆนะฮะ คุณเมย์บอกว่าไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็นเดือนแล้วค่ะโอ้ทำไมไม่ได้ออกจากบ้านอ๋อใช่เคอร์ฟิวอยู่เนาะก็คงจะเซ็งน่าดูครับ อย่างผมยังดีนะก็ ยังออกไปทำงานได้นะก็ไม่ได้หยุดอยู่กับบ้านอย่างเดียวเนาะ คุณเอบีบอกเรื่องการเมืองครับโอ้ เรื่องการเมืองเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคือแม่งต้องอีกช่องนึงหรือแบบปกติผมก็จัดเต็มเหมือนกันเรื่องการเมืองแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันให้มันเป็นกลางๆเรื่องกีฬาแล้วก็เรื่องทั่วๆไปดีกว่าเนาะ คุณฉัตรชัยบอกว่าสวัสดีครับอ๋อยังเหมือนเดิมครับอ๋อก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังโชคดีครับที่ไม่ได้ติดไวรัสอะไรนะฮะ <laughs> คงจะอัปเดตในช่องนี้ไม่ได้ครับการเมืองเดี๋ยวมันจะร้อนแรงแล้วก็เผาไหม้เกินไปครับเพราะว่าเรื่องการเมืองนี่แม่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆคือมันแต่ละคนมุมมองมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้มันก็ต้องเข้าใจนะจุดนี้บางทีเราเชียร์ฝ่ายนู้นเขาเชียร์ฝ่ายนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามาคุยกันเดี๋ยวถ้าคนที่รับเหตุผลได้มันก็จะโอเคมันก็จะฟังแล้วแบบลื่นหูแต่แบบถ้าบางคนเขารับไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นทะเลาะกันซะอย่างนั้นนะฮะ คุณบอลบอกว่าผมนี่แหละเป็นไวรัสพี่เอ้ยคืออะไรเอ่ย ก็ถ้าเป็นไวรัสก็ไม่ว่าจะเป็นไวรัสอะไรก็ตามก็ขอให้หายไวๆแล้วกันเนาะก็นั่นแหละฮะก็มาทักทายกันคร่าวๆนะครับผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะยังโอเคแล้วก็สบายดีนะฮะก็เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ คุณ A&P บอกว่าทำไมแอนไม่ทำคลิปแบบตัวเทพฟุตบอลล่ะครับขายดีนะคือจริงๆผมก็เห็นนะคือว่าอย่างพวกตัวเทพฟุตบอลหรือช่องอะไรนะของเบลขอบสนามอ่ะเขาก็ทำแบบเหมือนแบบคลิปตัดต่ออะไรมาคือผมต้องบอกว่าคือผมอ่ะ คือผมเข้าใจว่าทางอย่างขอบสนามหรือแบบตัวจริงอันนั้นคือแบบเขาทำแบบเรื่องกีฬาแบบเต็มตัวคือผมไม่ได้ทำเต็มตัวคือผมก็เลยแบบจะอย่างช่องเนี้ยถ้ามันไม่มีฟุตบอลเนี่ยผมก็พยายามจะหาอะไรมาคุยแบบเรื่องทั่วๆไปคือผมไม่ได้ทำมาแบบว่าคือแม่งจะสร้างรายได้อะไรมากมายผมก็อยากทำเพราะว่าผมชอบอะเรื่องบอลน่ะก็อยากหาเพื่อนๆคุยแล้วก็อยากจะให้มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการคุยแล้วดังนั้นไอ้รูปแบบการทำคลิปแบบนั้นผมอาจจะไม่ได้ทำคือบอกตามตรงผมก็ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งตัดต่อคลิปแบบนั้นด้วยเพราะว่างานประจำมันก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะฮะก็ อาจจะเป็นแบบอีกทางหนึ่งที่คนเขาไม่ได้ทำกันซึ่ง อย่างของตัวเทพฟุตบอลหรือ ขอบสนามและอีกหลายๆเพจเนี่ยจะเห็นได้ว่าหนึ่งคือเขาทำอ่ะ เหมือนจะเขาจะทำเซิร์ฟกับให้บริษัทที่มันเป็นบริษัทย่อยของ True นะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเขาก็จะ เป็นบริษัทที่มาจ้างทำด้วยอะไรประมาณนั้นแล้วก็ได้สปอนเซอร์ไปก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คน ชอบฟุตบอลไปเลือกดูได้นะ <laughs> คุณ ลาเมต้าบอกว่าไม่ได้ดูซะนานครับไม่แปลกครับ <laughs> เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่เลยนะฮะ คุณบอลบอกอันนี้จริงไหมเนี่ยคุณบอลบอกว่าติดไวรัสจริงหรือเปล่าครับ อ๋อบอกว่ารักษาตัวอยู่บ้านก็ขอให้หายไวๆนะครับผมคุณบอลนะฮะก็ ถ้า อย่างน้อย2อาทิตย์นะถ้าจำไม่ผิดนะตามที่เราเห็นข่าวกันมาก็14วันกักตัวเสร็จก็น่าจะดีขึ้นนะฮะก็ ตอนนี้ มาตรการหลายๆอย่างก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะก็หลายๆจังหวัดแม้ว่าจะยังมีเคอร์ฟิวอยู่แต่ว่าบางสถานที่เนี่ย ก็เริ่มให้คนเนี่ยออกไป ที่สาธารณะมากขึ้นอย่างเมื่อวานผมเห็นในกรุงเทพนะเขาก็มี ให้คนไปวิ่งในสวนสาธารณะมากขึ้นแต่อย่าลืมนะฮะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้บ้านเมืองเรามันจะผ่อนคลายมาตรการนะแต่ว่าก็อย่าลืมเอาพวก แมสผ้าปิดหน้าเงี้ยเอาไปด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องอย่างน้อยอ่ะคิดซะว่า save ตัวเราไว้ก่อนครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเรา save ตัวเราได้แล้วก็จะ save คนอื่นไปในเวลาเดียวกันนะฮะ น่าจะโอเคนะครับผมหลังจากที่ลอง test Streaming แบบนี้นะฮะนี่ผมเปิดหน้าเว็บลิเวอร์พูลนะฮะ หลายๆคนคงคิดถึงอลิสันนะครับผมนาธาเนียลคายฟาบินโยฟานไดคิดถึงกันหรือเปล่าฮะก็บอลช่วงนี้ไม่มีดูเนาะ <laughs> ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ โอเคครับผม น่าจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยว มีเวลาอาจจะช่วงเย็นๆหรือแบบวันพรุ่งนี้หรือหลังจากนี้ในแต่ละวันนะฮะถ้าผมมีเวลาผมจะพยายามมาไลฟ์ให้เพื่อนๆคุยกันได้ทุกเรื่องนะฮะ <laughs> ยกเว้นเรื่องการเมืองแล้วกันเนาะก็ หาเรื่องคุยกันไปเรื่อยๆแล้วกันระหว่างที่บอลมันยังไม่มีเตะนะก็บางทีผมอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะไปคุยเรื่องอะไรดีเพื่อนๆอาจจะช่วยคิดมาก็ได้ว่าเอ๊ะมันจะคุยเรื่องอะไรดีผมก็ได้นึกออกเพราะว่าทุกวันนี้สมองนี่เต็มไปหมดครับนอกจากที่จะมาหาเรื่องบอลคุยแล้วผมก็ต้องทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะหาว่าเป็นข้ออ้างอีกนะส่งท้ายคุณ AP บอกว่าอยู่ระยองเห็นคนหายไปไหมครับที่ระยองเนี่ยผมว่าคนหายไปเยอะนะคือในช่วง1เดือนที่ผ่านมาที่เขามี การล็อกดาวน์แต่ละจังหวัดนะคือผมมาขับรถไปทำงานบอกเลยว่ารถโล่งมากฮะถามว่าทำไมถึงโล่งครับเพราะว่า1คือบางบริษัทเขาปิด2อีก1ทางก็คือเขาเนี่ย ใช้วิธีการ work from home ฮะอย่างของบริษัทผมเนี่ยเขาก็มี work from home นะฮะก็สลับกันบางอาทิตย์หนึ่งคนไปทำงานอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ไปทำงานบ้างสลับกันนะฮะพื้นที่จำนวนคนที่ทำงานบริษัทเนี่ยมันก็จะลดลงแล้วก็มีช่องว่างสเปซในการทำงานห่างกันมากขึ้นนะก็น่าจะโอเคมากขึ้นนะฮะก็นั่นแหละระยองก็ช่วงนี้ก็ยังโล่งๆแต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าคนเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วนะตอนนี้เพราะว่าพอหลายๆบริษัทมันเริ่มผ่อนคลายมาตรการเริ่มผ่อนคลายคนก็เริ่มกลับมาทำงานมากขึ้นรถก็เริ่มติดอันนี้สังเกตได้ชัดเจนครับแต่ว่าที่ยังดูเงียบเหงาก็คือพวก ร้านอาหารเนี้ยอย่างในระยองเนี้ยมันจะมีเส้นที่เหมือนเป็นเส้นแบบร้านอาหารแบบร้านกลางคืนนะครับคือตอนนี้ยังเงียบเหมือนเดิมครับแต่ว่าร้านอาหารกลางวันเนี่ย ก็ส่วนมากร้านที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เขาผูกกับพวก Food Panda หรือ Grab อะไรพวกนี้นอกนั้นก็คือไม่เปิดเลยครับคือหายไปเลยนะฮะ หนึ่งนะครับ คุณ ANP บอกว่าสลาวุธมาสุขไงสลาวุธมาสุขกลับมาแล้วนี่หลังจากที่นายกสมาคม ตามตัวมาเจอเนาะประมาณเดือนที่แล้วก็กลับมาแล้วแล้วตอนนี้เหมือน ไปเล่นกับใครอ่ะเล่นกับทางเชียงใหม่หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าล่าสุดที่สโมสรกันนั้นที่ไปเล่นกับทางหนองบัวพิชยะเขาก็ ไม่ต่อสัญญาครับเพราะว่าหายตัวไปอย่างลึกลับครับแต่ว่าตอนนี้พอกลับมาได้เหมือนน่าจะไปเล่นกับเชียงใหม่หรือเปล่าถ้าผมบอกผิดต้องแก้ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับคุณเชบอกว่าอยู่เชียงใหม่ครับขอบคุณมากนะฮะ คุณ AP บอกว่าทำคลิปตลาดนักเตะครับ คือตอนนี้ตลาดนักเตะมันดูแบบวนๆเพราะมันไม่มีข่าวอะไรจะเล่นนะเดี๋ยวไว้ ผมจะหาเวลาทำให้นะฮะสำหรับข่าวในช่วงนี้ก็เนี่ยอาจจะมาเปิดคุยกันแบบนี้นะฮะว่าเอ้ยเนี่ยหน้าจอนึงก็เห็นหน้าผมไปแล้วก็หน้าจอนึงก็เห็นหน้าจอที่ผมจะ share screen ไปก็เหมือนจะได้แบบเรานั่งคุยกันนะฮะ คุณลาเมต้าบอกคิดว่าใครจะได้ PFA ครับ ก็คือถ้าดูจากตอนนี้นะสำหรับตัวผมเองนะครับผม คนที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม PFA เนี่ยคงหนีไม่พ้นนักเตะจากลิเวอร์พูลนั่นแหละก็ โหยากนะเพราะตอนนี้ตัวเก่งก็น่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนาะก็ เป็นตัวขับเคลื่อนเกมของลิเวอร์พูลนะอีกคนหนึ่งที่ผมว่าน่าจะได้เหมือนกันก็น่าจะเป็นฟันไดนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันหลังจากที่ฤดูกาลปิดจบไปนะตอนนี้ต้องรอให้กลับมาเตะกันได้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพอเตะจบเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าใครจะได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมโอเค วันนี้ไปก่อนนะฮะก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับผมโปรแกรม Streaming โดยใช้ตัว StreamYard นะก็น่าจะทำให้เราเหมือนเข้าถึงใกล้ชิดกันมากขึ้นนะฮะก็มีโชว์คอมเมนต์อะไรกันได้ด้วยนะฮะก็ มีโชว์หน้าจอนะฮะแล้วก็โชว์หน้าเต็มๆอะไรประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวไว้หาเรื่องมาคุยกันใหม่นะฮะตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม รักษาสุขภาพกันทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวหาเวลามาคุยด้วยใหม่นะฮะไปก่อนสวัสดีครับ